แต่วันนี้เราจะมาแกะของที่ส่งมาให้เรารีวิวฟรีกันนะคะ น่าจะเป็นกระเป๋า ก็คือกระเป๋าตัวนี้ สำหรับใครที่ ชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วนะ กระเป๋าเขาจะมีหลายทรงมาก ให้ทุกคนได้เลือกซื้อ ซึ่งสินค้าที่เราได้มานะคะ นี่อย่าลืมนะคะ อืมของเขาน่ารักมาก เขาเขาก็มีซองกระเป๋าด้วย ถุง เป็นๆที่เราสั่งมาเป็นสีฟ้า ตัวนี้ สีฟ้าตัวนี้สวยไหมคะ ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้กำลังสวย